ผู้ประกอบการอยากจะพัฒนาแปรรูปส่วนที่เหลือทิ้งจากการผลิตผลไม้แช่อิ่มนะคะ ปริมาณน้ำที่เหลือทิ้งเนี่ยก็มีปริมาณที่ค่อนข้างสูง หากเราสามารถนำน้ำเหลือทิ้งเหล่านี้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยลดปัญหาของเหลือทิ้ง และยังสร้างรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปุณณาณี สัมภวผล จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ทำเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำเชื่อมที่ใช้ในการผลิตผลไม้แช่อิ่ม จะมีชื่อแบรนด์ทางการค้าที่เราตั้งไว้ก็คือเดอมองโอค่ะ จากปัญหาที่เราพบก็คือผู้ประกอบการอยากจะพัฒนาแปรรูปส่วนที่เหลือทิ้งจากการผลิตผลไม้แช่อิ่มนะคะ โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาเนี่ยเราพบว่ามีการผลิตมะม่วงเบาแช่อิ่มเป็นปริมาณมากนะเราก็เลยพบว่าปริมาณน้ำที่เหลือทิ้งเนี่ยก็มีปริมาณที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน หากเราสามารถนำน้ำเหลือทิ้งเหล่านี้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มของผู้ประกอบการนะคะ และมีมูลค่าที่สูงขึ้นด้วย ก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยลดปัญหาของเหลือทิ้ง และยังสร้างรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราทำการพัฒนาเนี่ยจะใช้กระบวนการหมักที่ไม่ยุ่งยากและไม่ซับซ้อน จนได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในโครงการไม่ว่าจะเป็นไซเดอร์ ไวน์ น้ำส้มสายชู ไวน์เข้มข้น หรือไวน์ไร้แอลกอฮอล์ รวมไปถึงซอเบต์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีการขายสิทธิ์ให้กับผู้ประกอบการไปแล้ว1ราย โดยเป็นสิทธิ์ในเรื่องของการผลิตไวน์และไซเดอร์จากน้ำผลไม้เข้มข้น แล้วก็ 2 ก็คือการทำให้ไวน์ปราศจากแอลกอฮอล์หรือมีแอลกอฮอล์ต่ำ นอกจากนี้ยังมีการขายสิทธิ์แบบไม่เจาะจงเป็นรายเดียวนะคะ หรือว่า non exclusive เนี่ยเรื่องของการผลิตซอเบต์จากน้ำผลไม้แช่อิ่มด้วยค่ะ การที่นำเศษเหลือตัวนี้มาใช้ประโยชน์เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยจะทำให้ผู้ประกอบการมีผลผลิตหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ลดการสิ้นเปลืองนะคะในการทิ้งน้ำผลไม้หรือน้ำเชื่อม นอกจากนี้ยังช่วยลดการปนเปื้อน หรือทำให้อายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์เดิมเนี่ยยืนยาวขึ้น เนื่องจากว่าไม่มีการนำน้ำเชื่อมผลไม้แช่อิ่มเนี่ยนำกลับมาใช้ซ้ำค่ะ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นกรดอินทรีย์ที่มาจากผลไม้โดยธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการระบบขับถ่าย แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆแล้ว ตัวผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยยังมีการเพิ่มไฟเบอร์ลงไปด้วย ช่วยในระบบขับถ่ายของผู้บริโภคนะคะสำหรับผู้สนใจในผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถติดต่อได้ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ หรือสามารถติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งคือสถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เช่นกันค่ะ โดยสามารถติดต่อหาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณณาณี สัมภวผลได้โดยตรงค่ะ